ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับการลง mod ของเกม Red Dead Redemption สอง กันนะครับ ก็มีคนขอ mod นี้มานะครับ Custom Train Config ก็จัดให้เลยนะครับ mod นี้คืออะไร mod นี้ก็จะเป็น mod เกี่ยวกับรถไฟนะครับ ก็คือมันจะทำให้รถไฟดูสมจริงมากขึ้นนะครับ เพิ่มอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามานะครับ อย่างเช่น เพิ่มตู้บาร์นะครับ ที่เราเคยเห็นในภารกิจบางภารกิจนะครับ ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง ถ้าใครอยากจะนั่งก็ไปโหลด mod นั่งมานะครับ ก็จะเพิ่มโรงนอนมานะครับ มีคนนอนด้วยนะครับเนี่ย ซึ่งรูปแบบของรถไฟเนี่ยมันจะแตกต่างจากรถไฟที่เราเคยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังจากการลง mod นะครับ มันก็ทำให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มาโหลดกันเลยครับไปที่ไฟล์นะครับ มีอยู่ สอง ไฟล์ ผมก็จะโหลดเวอร์ชันล่าสุดที่เขียนว่า main file นะครับ Custom Train Config ก็กด manual download ไปได้เลยนะครับ เมื่อเราโหลดไปแล้วก็จะเป็นไฟล์ zip นะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ให้เราทำการคลุมดำแล้วก็กด copy นะครับ จากนั้นไปที่ไฟล์ Red Dead ไปที่ แอล เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็ทำการวางได้เลยนะครับ วางปุ๊บมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ไป refresh ใน Mod Manager นะครับ เข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าแบบนี้ให้เรามาที่ใต้รูปบ้านนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม กดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นมาที่ลูกศรวงกลมนะครับ กดหนึ่งครั้งเพื่อ refresh นะครับ ถ้าเราไม่ refresh mod จะไม่ทำงานนะครับ เห็นไหม mod ที่เราลงล่าสุดก็จะอยู่บนสุดนะครับ เป็นชื่อ mod เมื่อกี้นี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ตั้งค่าในฟันเฟืองหรือลง mod ไม่ติดก็ต้องมาตั้งค่าให้ Mod Manager หรือ Lenny Mod Loader ให้มันหาไฟล์ Red Dead ของเราให้เจอนะครับ เมื่อเราหาเจอแล้วก็กด select folder แล้วก็กด save ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ลงประมาณนี้ก็ไปเจอกันในเกมนะครับว่า mod จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของเราแล้วนะครับ ให้เรามาที่อ่าที่เป็นรูปจดหมายนะครับ ก็คือเรามาซื้อตั๋วนะครับ มันชื่อว่า Station อ่ะมันไม่แสดงแล้วนะครับเนี่ย มันจะเขียนว่า Station Clerk นะครับ แล้วก็สามารถกดจ่ายค่าหัวหรือกดซื้อตั๋วได้นะครับ แต่ว่าเราจะกดซื้อตั๋วนะครับ เพื่อทำการทดสอบ mod ตัวนี้นะครับ ว่าใช้ได้หรือไม่นะครับ ผมก็จะเลือกไปที่วาเลนไทน์นะครับ ก็คือเราไปที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ผมจะไปที่วาเลนไทน์นะครับ ชอบบรรยากาศที่นั่นดีมันสดใสดีนะครับ กดซื้อตั๋วไปเลยนะครับ เราก็จะทำการเดินทางไปที่นั่นนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ รถไฟได้ก็ได้ทำการออกแล้วนะครับ เมื่อกี้มีสะเก็ดไฟด้วยนะ โคตรสุดยอด มันก็จะตัดแล้วก็เอาฉากที่เป็นท้องฟ้าหน้าโหลดมาไว้นะครับ เราก็จะต้องรอนะครับ เพราะว่ามันก็อยู่ไกลอยู่นะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงวาเลนไทน์กันแล้วนะครับ หลังจากนี้ผมจะให้เรามาสำรวจรถไฟกันนะครับ ผมจะไม่ลงจากรถไฟนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ม็อด Rampage ก็คือ ไม่ให้ตำรวจมายุ่งนะครับ อมตะ อันนี้ อะไรวะมึงพูดขี้อะไรขัดกู สไลด์ไม่น่าก็กดนะครับ นี่นะครับตำรวจไม่มีวันจับนี่ผมก็จะไป ค่ายคนขับรถไฟนะครับ ไม่ให้มันขับรถไฟนะ ผมอยากอยู่เมืองนี้มึงอย่าขับรถไฟก็พอนะครับ ไปฆ่าแม่ง เปลี่ยนเอาปืนนี้ดีกว่า
What? I'm sorry, passengers aren't allowed here.
I'm robbing you.
Somebody help!
Watch yourself.
ลงมากดอะไรไม่ได้เลย นี่ยิงแม่ง โอเค ที่ผมทำแบบนี้ก็คือไม่ให้รถไฟมันเดินขบวนนะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะมาสำรวจนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถปล้นได้นะครับเนี่ย มีให้เราปล้นก็กดปล้นได้นะครับ กดขโมยของได้นะ เนี่ยก็กดเปิดตู้มีของให้เราเก็บแต่ของเราเยอะแล้วนะครับ อันนี้เรายังไม่มีนะครับ ถั่วกระป๋องนะครับ โอเค เราไปสำรวจรถไฟ ลำนี้กันนะครับ จะมีที่นั่งนะครับ หลังจากขบวนตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร โรงเบียร์ ที่มีอยู่ในรถไฟนะครับ ปกติเราจะไม่เห็นนะครับ ก็คือมันทำให้มีอะไร มากขึ้นนะครับ ให้เราสำรวจ อืม เก็บของได้ ไม่มีบาร์เทนเดอร์เลยวะ แล้วก็มีขวด ยาให้เราเก็บได้นะครับ ก็จะมีโรงนอนนะครับ อยู่ข้างหลัง มีโมเดลต่างๆ ทำอะไรได้ เปิดเก๊ะได้นะครับ เปิดดูเฉยๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าเราลงม็อดนั่งหรือม็อดนอนด้วยจะสามารถนอนในนี้ได้ไหมนะครับ เพราะว่าในภาพตัวอย่างเขาไม่ได้นอนนะครับ ก็มีตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ที่นั่ง แบบสมจริงนะครับ เปิดไม่ได้นะ เซ็งเลยเปิดไม่ได้ ถ้าเปิดได้จะเจ๋งกว่านี้นะครับ อืม สวยขึ้นมากเลยนะครับ ดูเป็นรถไฟแบบเหมือนในชีวิตจริงแต่ว่าเป็นสมัยก่อนนะครับ ถ้าเราเคยเห็นในหนังก็จะเป็นฉาก ในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับที่แฮร์รี่ในวัยเด็กเขาก็ได้เดินทางไปที่ฮอกวอตส์แล้ววะ <laughs> ผมก็จำไม่ได้ละหนังโคตรเก่าเลย นี่ก็โคตรสมจริงนะครับ แต่ว่าทำไมไม่เห็นมีคนนั่งเลยนะครับไอ้พวกนี้ก็รอต่อไปนะครับ รออะไรเยอะแยะเดี๋ยวกูให้ของ <laughs>
All right.
เออ ไม่ต้องหนีไปไหนหรอกพวกมึงอะ
Dear God!
มีผู้โดยสารกรีดนะครับเป็นผู้หญิง ไม่ใช่กรีดมันโวยวาย ไหนๆก็มาแล้วผมก็จะ ทำอะไรบางอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวขอไป ที่คนขับรถไฟนะครับ รถไฟมันไม่หายหรอกถ้าเราไม่ได้ไปไกลๆจากมันนะครับ ผมจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วผมก็จะเสกตัวละครออกมา <laughs> เอาใครดีวะ ปอนเนอร์เพชร database เดี๋ยว มาติ๊กอันนี้ก่อน สามารถคุยกับ เอ็น พี ซี ได้นะครับ ยังไงท่านผู้ชมก็คงรู้ผมจะเสกใครมานะครับเสก ไมก้าหัวขวดนะครับ M I C A H ถูกต้อง อืมบัก
Mister.
อืมเดี๋ยว เสกมันเยอะๆเลยก็ได้นะครับ เอาให้แม่งเกมบักไปเลยเกมแคสไปเลยนะครับ ไอ้นี่แม่ง ไม่เป็นไรน่าจะได้อยู่ ต่อไป เสกไอ้ดัตบ้างดีกว่านะครับ D U T C H I have a pan a pan อยู่นี่แหละมึงอะ <laughs> อะไรก็ money money we need money เดี๋ยวเผื่อแฟร์ตรงนี้ด้วย
Partner.
แปดนะ เสียงลำแหลมนะครับไอ้ไมกา
Howdy.
Okay there?
<laughs> เต็มเลย
Howdy, mister.
กี่ตัววะเนี่ย ขี้เกียจเปลี่ยนชุดให้มันวะช่างแม่งแล้วกันกูจะฆ่ามึง โอเคได้เวลาสนุกแล้วพวกเรา <laughs> ขึ้นรถไฟกัน ปีน เราจะมาดูอะไรสวยๆกันนะครับ เดี๋ยวปรับมุมกล้องก่อน มุมกล้องประมาณนี้แล้วกัน นี่ดีละครั้ง แล้วก็ให้รถไฟมีเสียง ไปเคลื่อนพล <laughs> เละเป็นขี้ <laughs> มีหน้ามายิงกูอีก ไอ้เฮียแม่งยิงกูอะ เอาเรื่องเลยพวกมึงเนี่ย ยิงอะไรมึง เดี๋ยวจอดกัน <laughs> ก็โคตรมันอะแม่งตายหาไปหมดละ มีอะไรซากกวางด้วยเอ้ยไอ้ดัด ไอ้ดัดมาทำเฮียอะไรตรงนี้ จะข้าม นี่แหละสารเลว เฮีย double Dutch cloning Dutch cloning เมกานะครับฆ่าแม่ง เฮ้ยนี่ตรงนี้ก็มีอีก จะเอาเหรอ กับหนังในฮอลลีวูดนะครับยิงกัน แถวรถไฟ ยิง ก็บอกเดี๋ยวกูก็สู้ได้หรอวะ เฮียแม่งวิ่งมาละ หมดยังหมดยังไอ้ดัด วิ่งหนีไปไหนจ๊ะ I have a plan เหรอจ๊ะ กู I have a bullet นะครับ ไอ้เฮียตายยากด้วย ยิงหัวซะเลย หมดยัง หมดแล้วนะครับ ยิงมาทิ้งได้ไหมแม่งน่ารำคาญ เดี๋ยวผมเสกมาก็ โดนรถไฟเหยียบแล้วก็ยิงมันตายเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าไงไหมก็ ก็เพิ่มแม่งไอสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครวะมันยังไม่หมดอีก
Two down.
ไอ้ดัด มามึงมาตัวต่อตัวกับกูมา นี่ผักแม่ง ปืนหลุดมือ เฮียแม่งเปิดวะ
Mighty soft round here.
ใครยิงปืนมันยังไม่หมดอีกหรอวะ ยาว
You're going down.
เฮ้ย ต้องคายหานั่นก่อน
This what you want?
ไอสัตว์เอ้ย ไอเฮียมันอยู่อยู่ในพุ่มอ่ะแม่งโกงโกงแล้ว อย่าลุมกูดิ ไหนออกมาจากพุ่มอ่ะ ไอ้นี่ยอมเลยเห็นกูถือปืน ยิงแม่งมา มาตัวต่อตัวกับกูมา ปืนเราหายไปไหนละ
Careful, big man.
โอเคได้คืนละแม่งสลับข้างกันอีก มาดิ สู้กับกูไหมไอ้เหี้ยสู้อะ มึงจะสู้หรือมึงจะเอายังไงยาวครึ่งครึ่งกลางกลางไอ้สัตว์ สู้ก็คือสู้ไอ้เวน อ่าสู้สู้ เฮียมึงเอาอะ อืม มึงจะเอาใช่ไหม นี่ไงนี่ไงไอ้เวน ถีบ เฮ้ยมันหลบได้วะไอ้เหี้ยแม่งสวน มึงจะเอาเหรอ มึงนี่มันตายยากจริงๆ ใช้มีดแม่ง
All right, then.
นี่ <laughs> ปิดฉาก พวกนี้มันเลือดเยอะนะครับ พวก เอ็น พี ซี ที่มันเป็นเกี่ยวกับแคมป์เรา เลือดจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ ถ้าไม่ยิงหัวยังไงก็อึดอึดมากฆ่ายากตายยากนะครับ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับม็อด ทำให้รถไฟสมจริงมากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปของผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ See you again นะครับผม